สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสอนการ เล่าไปฉีกไปค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาพับสิ่งที่เราจะต้องฉีกกันก่อนค่ะ โดยเดี๋ยวจะให้เด็กๆนะคะถือกระดาษขึ้นมานะคะ แล้วก็พับครึ่งนะคะ ให้เด็กๆ พับครึ่งนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็พับเป็นสามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วสามเหลี่ยมแคมอะค่ะ เข้าหากันสองด้าน ค่ะ หลังจากที่ได้แบบนี้นะคะ ก็พับอันข้างล่างอะค่ะ ขึ้นมาข้างบน นี่ค่ะ นี่ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มเล่ากันเลยค่ะ ณ วันหนึ่ง มีเด็กน้อยสองคน ชื่อว่ากัปตันและใบหม่อน ได้พบกันที่ริมน้ำ สวัสดี เราชื่อกัปตัน สวัสดี เราชื่อใบหม่อนนะ โห วันนี้อากาศดี เราออกไปเที่ยวกันเถอะ ดีเลย วันนี้อากาศดีๆแบบนี้ เราออกไปเที่ยวในแม่น้ำกันเถอะ ทั้งสองก็ได้ขึ้นเรือล่องไป ในขณะที่ล่องไป ก็ได้ชมกับต้นไม้ลำธารมากมาย และพบกับปลา แต่อยู่ๆ ในขณะที่เขาล่องเรือก็เหมือนมีแสงประหลาด เวทมนต์อะไรสักอย่างมาชนที่หัวเรือเขา ทำให้หัวเรือได้หักลง ค่อยๆฉีกนะคะเด็กๆ เราจะมาฉีกกันข้างขวาก่อนนะคะ ข้างขวาได้หักลง ฉีก โอ้ย โอ้ย เรายังจะไปกันต่อได้ไหมเนี่ย ไปได้สิ และในขณะที่เขาก็เล่นไปสักพัก ทำให้มีเวทมนต์ มาเปี้ยงที่ท้ายเรือของเขา ทำให้ท้ายเรือของเขาได้หักลงเช่นกัน แล้วก็มาฉีกท้ายเรือกันนะคะ ก็คือด้านซ้ายค่ะ ฉีกออก พวกเขาได้แล่นเรือ ทีนี้มีเวทมนต์บางอย่างมาผ่าลงที่กลางหัวเรือ กลางหลังคาเรือของเขา ทำให้หลังคาเรือของเขาแตกลง แล้วก็มาฉีกหลังคานะคะ ไปฉีก โอ้ กัปตันเอ่ย โอ้ เรือของเรากลายเป็นอะไรบางอย่าง ว้าว เราลองกางดูไหมว่าเรือของเรากลายเป็นอะไร ในนี้เราก็จมน้ำแล้ว เราต้องกางมันออกมาแล้วพี่ โห อย่างนั้นเรามาช่วยกันกางเลย ว้าว กัปตัน ดูนี่สิ มันกลายเป็นเสื้อ หรือบางที มันอาจจะกลายเป็นเสื้อพิเศษของเราก็ได้นะ เรามาใส่กันเถอะ ทั้งสองก็ได้ใส่เสื้อเข้าไป ใส่ไปพร้อมกัน ทั้งสองได้ใส่เสื้อ ตอนนี้ทั้งสองก็เหมือนกำลังมีพลังงานที่บินได้ขึ้นจากน้ำ ได้ไกลและเร็ว ใช่ค่ะ ทั้งสองสามารถบินได้โดยใส่เสื้อตัวนี้ โอ้ ทั้งสองก็บินขึ้นไปพบกับแม่น้ำที่กว้างใหญ่ ท้องฟ้าที่สวย ต้นไม้ที่สวยงาม และธรรมชาติอีกหลากหลาย และเสื้อก็ได้หมดพลังวิเศษลง โห ใบมอน วันนี้สนุกมากเลย ขอบคุณนะที่ไปเที่ยวกับเรา โห เช่นกันนะกัปตัน ไว้เรามาเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย